ไม่รู้จักกัน เวลาที่อุปสมบทบรรพชานั้น บิดามารดาก็ไม่ทราบ แต่ทว่าถึงอย่างไรก็ดี องค์สมเด็จพระชินสีห์ตรัสว่า บิดามารดาย่อมได้อานิสงส์โดยสมบูรณ์ นี่เป็นอันว่าอานิสงส์แห่งการอุปสมบทบรรพชานี้แปลกจากบุญกุศลอย่างอื่น เป็นอันว่าขอพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่า บุญอย่างอื่นที่ลูกทำไปแล้ว ถ้าพ่อแม่ถ้าพ่อแม่ถ้าไม่โมทนาย่อมไม่ได้อานิสงส์นั้น
อืม
แต่ว่าการอุปสมบทและบรรพชามารดาซึ่งคลอดบุตรมาแล้ว
อืม
ต่างคนต่างจากกันไป พ่อแม่ไม่ทราบว่าบุตรมีรูปร่างหน้าตาเป็นประการใด เพราะจากกันไปตั้งแต่คลอดใหม่ๆ สำหรับลูกชายก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าบิดามารดาเป็นใคร แต่ว่าอุปสมบทบรรพชาเมื่อไหร่
อืม
บิดามารดา